หกสิบเอ็ด เรือนลิ่วเซี่ยง คุณหนูช้าๆหน่อยเจ้าค่ะ ดื่มชาแบบนี้เดี๋ยวจะสำลักเอาได้ เฮ้ย กระหายน้ำจะแย่ ได้ข่าวว่าคุณหนูกับคุณหนูสี่ถูกลอบสังหารในพระราชวังหรือเจ้าคะ คุณหนูบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่เจ้าคะ หืม ไม่ต้องห่วง เขาไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วเจ้าค่ะ อืม ไม่ว่าจะเป็นชาติที่แล้ว หรือว่าชาตินี้ ดูเหมือนว่าไม่มีความผูกพันในครอบครัว คุณหนูในครัวเพิ่งปรุงของว่างมื้อดึกเสร็จพอดี เกียนสิเอ้ย เกียนฮะ กินเสียตอนยังร้อนๆนะเจ้าคะ แต่โชคดีที่ในจวนอ๋องแสนเย็นชาแห่งนี้ รอบตัวฉันยังมีพวกเขา วันต่อมา ปกติแล้วพี่ใหญ่จะยุ่งอยู่กับกิจการของทหาร ไม่ทราบว่าตอนนี้มหาอี้เอ๋อมีเรื่องอันใดหรือเจ้าคะ ไม่มีอะไร เพียงแต่คิดขึ้นได้ว่าช่วงนี้ น้องสามกลับมา เอ้ยผิดเลยเว้ย ไม่มีอะไร เพียงแต่คิดขึ้นได้ว่าช่วงที่น้องสามกลับมา ข้าพี่ใหญ่คนนี้ยังไม่ได้มาทักทาย เป็นเรื่องเป็นราวเลย ไม่พบกันตั้งหลายปี ก็เลยไม่รู้ว่าเจ้าชอบอะไรบ้าง นี่คือปิ่งงาช้าง ขอมอบให้น้องสาว หืม นี่มัน งาช้างในแคว้นหมิง แคว้นหมิงช้าง อ๋อ งาช้างในแคว้นหมิงช้าง มีคุณค่ายิ่งนัก เซิ่งวี่เฉิง เพื่อให้เจ้าของร่างเดิมพอใจ ก็เคยมอบปิ่นอันนี้ให้ ตอนนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั้นเหนียวแน่น เจ้าของร่างเดิมยังเคยพาเซิ่งวิ่งฉิง เข้าไปในห้องลับของอัครเสนาบดีมู่ อัครเสนาบดีมู่ <gasps> โอ้ย เจ้าของร่างเดิมยังเคยพาเซิ่งวิ่งฉิงเข้าไปในห้องลับของอัครเสนามู่ วันนี้เขาตั้งใจมอบปิ่งอันนี้ให้ฉัน หรือว่าคิดใจอย่างเชิง ได้ยินว่างาช้างล้ำค่าเสียยิ่งกว่าทองคำ พี่ใหญ่มอบของล้ำค่าแบบนี้ให้อี้เอ๋อ อี้เอ๋อ อี้เอ๋อมีความสุขมาก ขอบพระคุณเจ้าค่ะพี่ใหญ่ น้องสามชอบก็ดีแล้ว เรือนหัวเชิง นางสารเลว หากไม่ใช่เพราะนางไท่เฟยคงไม่ยึดคืนอำนาจการดูแลจวนไปจากข้า พวกที่ส่งออกไปในตอนแรกก็ไม่เอาไหน แค่ผู้หญิงคนเดียวก็จัดการไม่ได้ กลับปล่อยนางให้กลับมาเองจนได้ อุ๊ย ท่านอย่าโมโหไปเลยเจ้าค่ะ ท่านคือชายา อำนาจดูแลจวนไม่ช้าก็เร็ว ต้องตกอยู่ในกำมือของท่าน พอย้อนคิดขึ้นมา คุณหนูสาวไม่ได้กลับมากับรถที่ท่านอ๋องส่งไปรับ แต่กลับมาด้วยตนเองเพียงลำพัง ถ้าหากว่านางไม่ใช่คุณหนูสาว พวกเราลงมือขึ้นมา ก็จะสะดวกมากนะเจ้าค่ะ แต่ว่าตอนนั้นกลับมาก็ผ่านการตรวจดูร่างกายแล้วนะ ปานรูปผีเสื้อที่แขนของนางก็เหมือนกับของเด็กคนนั้น อุ๊ยชายาของข้า บนร่างกายออกให้หายไปมันมีวิธีเจ้าค่ะ ที่สำคัญให้มีคนชี้ว่านางไม่ใช่ ต่อให้ใช่ก็จะกลายเป็นไม่ใช่เจ้าค่ะ ฮะ ใช่ จะพูดถูก เตรียมฟู่กัน หมึกและกระดาษ ข้าจะเขียนจดหมายถึงพี่ใหญ่ ให้เขาช่วยข้าจัดการเรื่องนี้